เอ้าเป็นหยังล่ะบาตาเนี่ย
ปวดปาก
โอ้ย
อีแม่บ้าไปดัดแขวไหม
เออ
ขายกล้วยตู่ดัดแขวสอบได้ที่หนึ่ง
โอ้ที่หนึ่ง
เออเบิดโรงเรียนข่อยมีข่อยผู้เดียว
โอ้
โอ้
ไม่ได้เสือโก้ถัว
หัวนุ่มข่อย
เฮ้ย
โอ้ยเจ็บถึงส่งอกไปทางนี้จะอ่านเบิ่งจะอ่านเบิ่ง
เยาวชนรุ่นใหม่ห่างไกลยาเสพติด
พวนน่ะเยาวชนรุ่นใหม่ห่างไกลยาเสพติด
โดพี่ ช่วงนี้ผมมีเงินพี่ก็รู้ พ่อแม่ผมทำนาอีก ซื้อปุ๋ยอย่างเงี้ยโอ้ยไม่มีตังค์พี่
โอ้ไอ้เลิศไม่มีก็ต้องหาสิวะตัวอย่างรุ่นพี่เราเงี้ยทั้งสูบบุหรี่ทั้งเสพยาทั้งกินเหล้าหรือแม้จนกระทั่ง
โอ้ย เบาพี่ เดี๋ยวมีคนได้ยินซวยพี่
เฮ้ย ไอ้สองนั้นมันเดินมาพอดีเนี่ย ชวนมันไปร้องด้วยไหมจะได้มีเงินหารกัน
เป็นนิวตายล่ะ
เอ้าผมไปหาเรียนกับใครเลย
เรียนน่ะเรียน เออฉันไม่ได้ถามพวกนายหน่อย
ยังล่ะ
มีหยังเลย
วันเสาร์นี้ว่างไหม
เป็นหยัง
พวกนายดูนั่นสิ
มีหยังเลย
เห็นไหมพวกรุ่นพี่เราเนี่ย ทั้งสูบบุหรี่ทั้งเสพยาทั้งกินเหล้าหรือแม้ เออ นั่นละ สาวติดตึมเพราะอะไรมันเท่ มันอยากลองมันโดน วันเสาร์นี้พวกนายว่างไหมไปลองพวกเราสองคนไหม
บ่ไผเลิศเฮาว่าผู้สาวผู้หญิงนั่น หาเอาย่ำได้ก็ได้ดอกแง่ยังเห็นหน้ากัน
แม่นอยู่เสาร์อาทิตย์นี้เฮาว่าสิไปเฮ็ดไร่เฮ็ดนาซอยพ่อซอยแม่เฮ็ดแล้วก็สิไปตึกแหตึกแหมาคันได้ปลาก็เอาไปให้อีพ่ออีแม่ป่นเออซุมตัวสองคนบ่คิดสิซอยพ่อซอยแม่เลยบ่
แม่น เพิ่นเฮ็ดไร่ใส่นาได้เขามาเงินขายเขาก็มาส่งเฮาเลี้ยงตัว สู่วันธรรมดาก็เลี้ยงวันหยุดก็ซอยเพิ่นเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานแต่บ่มีก็ไปหาของกระป๋อมมาอีแม่ก่อยสู้กินนั่นตัวไปนำกันเนาะวันเสาร์เนาะตึงเหีย
โอ้ บอ ไม่ให้ความร่วมมือแล้วยังมาสั่งสอนพวกกูอีกไม่ใช่พ่อไม่ใช่แม่กูนะเว้ย
เออ ดอน ดอน อยู่บ่เลย โอ้ยว่าเดินกูบ่มี ดอนดอน ดอนอยู่บ่
บ่มีไผอยู่ดอกเมื่อซะ
มาสมบ่
ขึ้นมาพี่ขึ้นมาพี่
ขึ้นไปได้อยู่ตัว
ขึ้นไปได้มันมีขั้นไดอยู่นั่น
โอ้ยบักนี่
บ้านกูบ่มีออดได้
เออ
ว้ายนั่งเมื่อนั่งโอ้ยมันมาแต่ใส่ดอกกันเนี่ย
โอ้ยยางมานี่ล่ะปะ
ไปใส่
แหกันปะ
ตึงแง
เออ
หน้าผู้ใด
หน้าหมูห่อนี่ฮะ
หมวยเพิ่นสิบ่ว่าขอเพิ่นหรอบ่ล่ะ
พอแล้ว
ปลาควาบ่
เอาปลาคอปลา
ไงวะไงซ้ำนี้วะ
ไงซ้ำพี่กูแล้ว
เฮ้ยเนี่ย มันโดนละได้ตอนนี้สิวานเดี๋ยวนี้ขาแข็งมันเลยได้เดี๋ยวนี้
โอ้ยยังปลามันบ่อนอยู่
โอ้ยเฮ็ดแก้วถากระจนแล้วเนาะหาปืนถากระจนแล้วเออแล้วข่อยว่าอีส่วนเจ้าไปเล่นหมอลำแม่งหาปลาแล้วไปนำกันอยู่บ่
ไป
ไฟปลาดุกนั่นไฟปลาดุกนั่นบอนนะบอนเบิ่ง โอ้ย มวยไฟปลาดุกคักๆเลยเอาแม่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 มันโดดโดดโดด ติดแต่ปลาเข็งแม่ อีปอยหาปลา
เฮ้ยพวกนายทำอะไรกันวะ
ตึงแหหาปลา
โอ้ยอีสานว่ะ
ยังอีสาน
เราว่าเอาเราว่างๆแบบนี้นี่ไปหาอะไรทำสนุกๆดีกว่าไหมแบบรุ่นพี่เราเนี่ย
เฮ็ดหยังเลยเฮ้ย
ก็เสพยาดูบุหรี่อย่างเงี้ย มันเท่สาวชอบดูแบบรุ่นพี่เราสิ
เฮาว่าดอกเลิศไผผู้สาวนั่นคันมันสิมีจังไดมันก็ต้องมีดอก
แม่นเพื่อน ไผเลิศ ถ้าสมมุติว่ายาบ้ามันดี ยาสูบมันดีเหล้ามันดี เป็นหยังประเทศศาสตร์บ้านเมืองเฮาเพิ่นก็ต้องรณรงค์เพิ่นก็ต้องปราบปรามเพิ่นก็ต้องต่อต้านก็แสดงว่ามันบ่ดีมันเป็นพิษภัยต่อบ้านเมือง ตัวจำสิ่งที่พ่อแม่เฮาสอนได้บ่เพิ่นยังว่าเด้หมู่ผักอีตูเตี้ยต้นตำใบดกกกบ่ทันฟังแน่นสร้างมาจีจุ่มดอกหากบ่ทันยังพื้นสร้างมาปินปงใบแท้แล้ว
แม่นอยู่แล้วนี่ซุ่มเฮาก็ว่าสิไปเล่นหมอลำซุ่มโตไปนำอยู่บ่
ไปนำกันติล่ะเฮ้ยเป็นพระเอกหมอลำ
พวกนายหัวโบราณแบบนี้ล่ะ แล้วแบบนี้เมื่อไหร่หมู่บ้านเราจะเจริญสักทีวะมันจะได้โกอินเตอร์
อ้าว ไผเลิศ ถ้าหมู่บ้านเฮาสิโกอินเตอร์แนวนี่หมู่บ้านเฮาสิพัฒนาแนวนี้ตะวันภาคภูมิใจบ่เฮ้ย หมู่บ้านเฮาน่ะสิเจริญรุ่งเรืองสิก้าวหน้าสิโกอินเตอร์น่ะเฮ็ดได้หลายอย่างเฮาว่าเลือกทางที่ดีน่ะเฮ็ดได้หลายกว่านี้อีก แม่นบ่
แม่นอยู่เฮาว่าเฮารักษาวัฒนธรรมเฮาไว้รักษาประเพณีเฮาไว้ อย่าให้เขามาเอาไปอย่าเอาของเขาเข้ามา มันสิบ่คือกว่าบ่ ดังสุภาษิตอีสานเขาว่า ยกตัวอย่างเบิ่ง
หมู่เอ้ย โตเข้าใจอยู่บ่ที่อีพ่ออีแม่เฮาสอนไว้ว่าอย่าสุไลลืมถิ่มพงพันธุ์พี่น้องเก่า อย่าสุละเผาเสื้อไปย่องผู้อื่นดี
ก็พวกนายโบราณอย่างนี้แหละถึงไม่มีผู้สาวเขา เร็ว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 จับกูไม่ได้หรอกเร็วเร็วเร็วจับกูไม่ได้หรอก เร็ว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 
เห็นไหม สูบบุหรี่มันทำให้เท่แล้ว มันยังทำให้เราอยากออกกำลังกายอีก
มันมาแรงอย่างนี้
แรงหยัง
เด็กพวกนี้เห็นเด็กวัยรุ่นสองคนวิ่งผ่านทางนี้ไหม
ไม่บ่ได้ครับผมบ่ฮู้เรื่องเด้ เมื่อคืนนอนหน้าเด้
ผู้กองครับอยู่ตรงนู้นมีเป็นมัดเลยครับ
อะไรยาบ้าเหรอ
ไม่ครับหมูยออุบลครับ
โอ้ย
ลุงตำรวจครับรณรงค์แลนมาราธอนหรือเปล่าครับ
เปล่าคุณลุงกำลังไล่จับพวกที่มั่วสุมยาบ้ากันอยู่ เฮ้ยสุซี่อะไรกันอ่ะ ว่าแต่เด็กพวกนี้มีส่วนเกี่ยวข้องกับสองคนนั้นไหม
บ่นะครับบ่ครับบ่ครับ
จ้าวอสกัดวัยรุ่นสองคนนั้นด้วย
ครับผม
เอาจ้าเป็นไรไหมอ่ะ
ไม่เป็นไรครับกองผู้
เอาเด็กพวกนี้ขึ้นมาตัวเยี่ยวเลย
ตำรวจครับ ผมไม่ตรวจได้ไหมครับ รู้ไหมพ่อผมเป็นใคร
พ่อเธอเป็นใคร
พ่อผมเป็นกกต.
คณะกรรมการการเลือกตั้งเหรอ
เกิดกระตีนครับ
ส่วนพ่อผมทำงานอยู่สอนอข้างหน้านี้
สอนอข้างหน้านั่นฮะ
พ่อเธอเป็นผู้การเหรอ
ขายลูกชิ้นครับ
พ่อเธอจะเป็นอะไรก็ช่างผิดก็ต้องว่าไปตามผิด ขึ้นมาตรวจเยี่ยวทีละคน
แล้วเรายอมตรวจง่ายๆทำไมวะ
เอาไปเลยพีชเนี่ยแม่งตรวจเสียตรวจโหลดมันยังอยู่นี่ ยังมันยังดอกแม่ง กูมาถึงแง่สิก็ว่ากูเสพยากูไปตรวจเยี่ยวแม่ง มึงไปก่อนเด้อกูย่านตำรวจแม่ง หมู่เป็นหยังล่ะเด้อ แหละเจ้าเป็นหยัง
เหี่ยวข่อย
ห่วย อย่าบอกเลยเหี่ยวเจ้าเป็นสีม่วงบ่
ว้าโอ้ยเหี่ยวข่อยเป็นสีแดงเป็นสีชมพูเป็นสีขาวเป็นสีเหลืองกับเป็นสีส้มแบบขุ่น
เหี่ยวเป็นหยังเนาะประธานเนาะ
เขาว่าข่อยต้องไปโรงพยาบาล
เราต้องขอบคุณพวกนายมากเลยนะ
ไม่เป็นไร
ที่แนะนำในสิ่งที่ดีให้กับเรา ถึงแม้ว่าความคิดของเราบางครั้งอาจจะคิดในสิ่งที่ไม่ดี แต่ขอบคุณพวกนายมาก และเราสองคน อยากจะเป็นเพื่อนกับนายตลอดไป
ตกลงกันเลย เฮาสิบ้านนอกเฮาสิอีสานจั่งใดแต่ว่าคำว่าหมู่ สิ่งเสพติด สิ่งที่บ่ดี เฮาสิบ่มีวันให้มันเข้ามาสู่ประเทศชาติบ้านเมืองเฮาสัญญาติละหมู่
ในฐานะที่เราเป็นนักฟันดาบของโรงเรียน เดี๋ยวเราจะสอนการฟันดาบให้
เอาดิล่ะ
วันหนึ่งมีคนพบศพ
เฮ้ย เฮ้ยหมู่ ตัวว่าที่เฮากินนี่กับนมอันใดมันดีกว่ากันฮะ
มันคือสิสู้นมได้
แล้วมึงกินหาแมงบ่ฮะ
โตมาด้วยน้ำนม เสียคนด้วยน้ำเมา
แล้วมึงส่วนกูกินเห็นยังฮะ
เฮ้ยแหละ เราอุตส่าห์สอนฟันดาบให้นาย นายเก่งอังกฤษไม่ใช่เหรอ สอนเราหน่อย
แม่นเอาคำหยังดีล่ะ
คำหยังบ่ เงิน
Money.
ลิง
Monkey.
เด็ก
Baby.
ขนุน
บักมี่
ชายเอ๋ยการเรียนเฮาเจริญก้าวก็เอาเงินจากพ่อแม่ อย่าเอาแม่ใส่ขวดเหล้าอย่าเอาใส่สิ่งบ่ดี ขอเด้ออย่า